อีกเรื่องนึงค่ะแรงกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะเรื่องเทวาฝนตกหนักในพื้นที่ภาคกลางปรากฏว่าในเขื่อนภูมิพลหรือว่าเขื่อนใหญ่ๆที่น้ำลงไปหรือว่าเป็นที่รองรับน้ำ ที่นี่พอลงไปมากนี่เขาก็มันระบายออกลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาลงไปเรื่อยๆก็ทำให้พื้นที่น้ำท่วมมันรู้สึกว่า ทำให้ เกิดสถานการณ์น้ำท่วมขึ้นไม่น้อยเลยในพื้นที่ภาคกลางนะคะนายกก็สั่งการในเรื่องนี้ว่าหลังจากที่เกิดเหตุน้ำท่วมสูงขึ้นมาก สองสาม วันนี้นะคะก็ทำให้การระบายน้ำในเขื่อนหลักๆมันอย่างที่บอกว่าอย่างเขื่อนภูมิพลเนี่ยค่ะลงไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาลงไปกรุงเทพปริมาณน้ำมันมากการบริหารจัดการน้ำก็เลยจำเป็นที่จะต้องพันน้ำออกไปจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็กำชับไปที่ทุกหน่วยเลยค่ะในจังหวัดต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าอีเตือนพี่น้องประชาชนให้ได้รับรู้ว่าน้ำที่เขาอีพันไปมันไปทางไหนเราจะต้องดับกันพันพลือมีการประสานงานกันนะคะที่นี่ในส่วนของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะคะก็ได้ติดตามสถานการณ์น้ำทั่วประเทศกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งตอนนี้ลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็อยู่ภายใต้การควบคุมจำเป็นที่จะต้องระบายน้ำออกจากเขื่อนหลักป้องกันการกระทบกับพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งต้องระบายน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะจังหวัดที่มีความเสี่ยงอยู่กับอย่างเช่นปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการแต่จะไม่เลวร้ายว่าปีที่ผ่านมาเสียงว่าพนันนะคะพร้อมทั้งชี้แจงจากพยากรณ์นะคะบอกว่าตอนนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มอ่อนกำลังลงฝนทางเหนือทางกลางจะลดแต่เด้มันจะลงมาบ้านบ้านเราได้พี่น้องคะในสิบสี่จังหวัดภาคใต้ซึ่งก็ได้สั่งการให้ทุกสำนักชลประทานในพื้นที่เตรียมแผนรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักและก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันเนาะจะได้บรรเทาความเดือดร้อนหรือว่าความเสียหายกับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ